สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะคะ โชคดี <laughs> อ่ะ เรามาในเวลาที่แบบโชคดี โชคดีแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ขอทดสอบเสียงหน่อยนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้ว กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อย
เรามาในเวลาที่แบบโชคดีโชคดีสอบ
อุ้ย วันนี้กล้องสวย
อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์
วันนี้กล้องสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อุ๊ย อ่ะ กล้องมันเอียงนิดนึงใช่ไหม อ่ะ ตรงกลางแล้ว ตรงกลางแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามาในหัวข้อเรื่องของการทำสื่อวันสำคัญนะคะ ทำสื่อวันสำคัญขาย วันสำคัญ อ่ะ มันมีวันอะไรบ้าง เร็วๆนี้ ภายในเดือนนี้มีวันสำคัญอะไรบ้างทุกคน อ่ะ อย่างเดือนนี้นะคะ เดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ใกล้ๆนี้ก็คือวันแม่แห่งชาตินะคะ แล้วหนึ่ง วันวิทยาศาสตร์นะคะ วันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ แล้วหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือวันสำคัญของแต่ละเดือนเนาะ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะต้องทำสื่อในแบบวันสำคัญให้เด็กไประบายสีหรือว่าร่วมกิจกรรมอยู่แล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยมาสอนการทำสื่อในวันสำคัญกันนะคะ อ่า ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำเพื่อที่จะเอาไว้แจกหรือว่าเอาไว้แบบ อ่า ส่งงานส่งขายในกลุ่มนะคะ แบบเนี้ยก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทุกคนทำกันเนาะ อ่ะ ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเข้าดูได้เลยนะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูแต้มด้วยนะคะ จะได้มาสอนเทคนิคง่ายๆกันต่อไป ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะใช้ เป็นมือถือนะคะ หรือว่า ไอแพด นะคะ ใครมี ไอแพด ก็ใช้ ไอแพด ใครมีมือถือก็ใช้มือถือ แต่ถ้าใช้มือถือเนี่ยมันก็จะเล็กหน่อยแต่มันใช้ได้นะคะ ใช้สิ่งที่เรามีนั่นแหละเนาะ อ่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือใช้ ไอแพด ใช้โทรศัพท์นะคะ ทำสื่อวันสำคัญ อ่ะ ทำสื่อวันสำคัญขายด้วย ไอแพด หรือว่า อ่า โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนั่นเองนะ อ่ะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เออ มี accessory นะคะ มีเสียงกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ภาพสวยไหมทุกคน วันนี้ลองใช้กล้องใหญ่ดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อ่ะ วันนี้เราจะมาสอนแล้วนะคะ มา มาลุยกันนะคะ ในการทำสื่อการสอนขาย ไม่ต้องไปเรียนให้เสียตังค์ เรามาเรียนฟรีกันก่อนนะคะ อ่า เข้าเลย เข้าเลย ปึ๊บ อ่า ก่อนอื่นนะคะ อ่า วันสำคัญเนาะ วันสำคัญของแต่ละเดือนเนี่ยมีเยอะมากเลย ทั้ง สิบสอง เดือนทุกคน อย่างเดือนนี้ เดือนนี้มีวัน วันแม่ วันแม่กับวันวิทยาศาสตร์เนาะ อ่า มีวันแม่กับวันวิทยาศาสตร์ลายมือแบบไม่ได้เลย ลายมือแบบไม่ได้เลย ห้ามดูลายมือเนาะ <laughs> อ่ะ วันแม่ อ่ะ มีวันแม่กับวันวิทยาศาสตร์นะคะ เราก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูก่อนว่าในวันสำคัญเนี่ย อ่า เราจะใช้อะไรเอามาเป็นสื่อในการสอน เอามาเป็นสื่อในการให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรม อ่ะ ที่ ที่ ที่อย่างแรกที่นึกออกเลยนะก็คือ อ่า การ์ดใช่ไหม อ่า วันแม่จะต้องมีการ์ดวันแม่ การ์ดอวยพรนะคะ มี อ่า ภาพระบายสี มีอะไรอีกง่ายๆนะคะ มีอะไรอีกใครคิดออก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์มาเลยนะคะ อ่า มี อ่า เป็นตกแต่งใช่ไหม บอร์ด บอร์ดตกแต่งนะคะ ใบความรู้ มีอะไรอีก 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 อาจจะเป็น อ่า เป็น มีอะไรอีก อ่ะ ป๊อปอัพ ใช่ไหม ใบงานติดกาว สื่อจัดบอร์ด อ่า ป้ายไวนิล อ่า อ่ะ ป้ายไวนิล ก็จะประมาณนี้ สื่อเยอะมากทุกคน สื่อเยอะมาก ซึ่งอย่าง อ่ะ วันวิทยาศาสตร์ก็มีอะไร วันวิทยาศาสตร์ก็จะเพิ่ม อ่ะ บาง บาง บางที่ โรงเรียนบางที่เนี่ย เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมฐานใช่ไหม อ่ะ เป็นใบงานกิจกรรมฐาน ที่จะให้คุณครูเนี่ยเซ็นชื่อแต่ละฐาน แบบนี้นะคะ แต่ที่เหลือก็อาจจะเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ที่เหลือก็อาจจะมี อ่ะ ภาพระบายสีตกแต่งบอร์ดให้ใบความรู้ไวนิลนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไวนิลก็จะจะมาสอนทำด้วยนะคะ ใช้เนี่ยแหละโทรศัพท์หรือว่าใช้ ไอแพด ทำนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย เราจะใช้แอปนี้นะคะ แอป Canva นี่แอปนี้ Canva นะคะ โหลดได้ทั้งในโทรศัพท์ แล้วก็ทั้งใน ไอแพด เลยนะคะ ในคอม ถ้าใช้ในคอมได้ก็ยิ่งดีนะคะ มันใช้ง่ายมากนะคะ อ่ะ กดไปปุ๊บ พอมาหน้านี้นะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ หน้าแรก ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะคะ ข้างบน ตรงที่เป็นรูปนะคะ อืม หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนมาที่ช่องค้นหาเลยนะคะ ช่องค้นหา แล้วพิมพ์ไปว่า เอ สี่ เพราะว่าเราจะทำขนาดกระดาษ เอ สี่ นะคะ อืม พิมพ์ว่า เอ สี่ อ่า แบบนี้ แล้วกด search นะคะ กดค้นหา อ่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เลือกเป็นแบบว่าใบงานกระดาษเปล่าเนี่ย แบบนี้นะคะ อ่ะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณแหม่มขอเปิดหน้าเก่า อันเก่าที่เคยทำไว้แล้วให้ดูก่อน ตัวอย่าง ตัวอย่าง อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ทำไว้แล้วนะคะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกิจกรรมระบายสีวันแม่แห่งชาตินะคะ อันนี้ก็จะใช้แบบตัว Element ตัวภาพนะคะ ของ Canva ล้วนๆเลยนะคะ เราสามารถเอาไปให้เด็กเนี่ยระบายสีได้ แบบนี้ อ่ะ วิธีการทำง่ายๆเลย นี่ ก่อนอื่น เราทำกรอบขึ้นมาก่อนนะคะ เราทำกรอบขึ้นมาก่อน อ่ะ แบบนี้นะคะ เราทำกรอบขึ้นมาก่อน เราอาจจะใส่ อ่า ชื่อลิขสิทธิ์ของเราก็ได้ข้างล่างนะคะ ตรงเป็นชื่อผลงานของเรา ชื่อไฟล์งานของเราตรงนี้ เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ย เออ ไม่ก๊อปเรานะคะ หรือว่าก๊อปเราไปก็ให้เครดิตเรานิดนึงนะคะ ให้เครดิตงานที่เราทำนิดนึงนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยนะคะ ดูองค์ประกอบก่อน อ่ะ มันมีประกอบอะไรไปประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง กรอบนะคะ อ่ะ ต้องมีกรอบและ ต้องมีกรอบของกิจกรรมนะคะ มี อ่ะ ภาพตกแต่ง อ่ะ เช่นรูปโบ รูปหัวใจต่างๆนานานะคะ แล้วก็มีตัวอักษรที่เป็น สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาติหนูรักแม่นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ วิธีการทำ วิธีการทำนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปกดที่องค์ประกอบปุ๊บ แล้วพิมพ์ไปว่า อ่ะ กรอบ หากรอบมาก่อนเลย หากรอบมาก่อนเลยนะคะ ปึ๊บ กดกราฟิก กดกราฟิกนะคะ เราก็เลือกดูนะว่าเราอยากจะได้กรอบแบบไหน แนวไหนอะ อยากได้กรอบประมาณนี้ก็เลือกอันนี้นะคะ มีแนวตั้งไหม อยากได้แนวตั้ง อ่ะ อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ไม่สวยนะคะ ก็ลบทิ้งนะคะ อันไหนไม่เข้าก็ลบทิ้งได้เลยนะ แล้วก็หาอันที่ อันที่เราคิดว่ามันแบบ เออ ชอบ อันที่เราชอบนะคะ อยู่ไหนเอ่ย มันค่อนข้างหาแบบว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลานะคะ กรอบ อ่ะ แนวตั้งมีไหม มีแบบที่เราชอบไหม อ่ะ กรอบภาพ กรอบภาพไม่มี ปึ๊บ อืม อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนสีนะคะ ตอนนี้มันเป็นแบบว่าสีดำอยู่ อยากให้เป็นสีอื่นก็ได้นะคะ นี่ ได้กรอบมาแล้ว อันนี้จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ หากรอบมนๆไม่เจอ อืม ต่อไปนะคะ ต่อไปไปหากรอบด้านบนนะคะ ไปหากรอบข้อความ อืม แล้วก็พิมพ์คำว่ากรอบไปอยู่แล้ว แล้วก็หามาเลย อ่ะ อันนี้ ปึ๊บ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ตอนนี้มันเป็นสี สีแบบสีเขียวอยู่นะ อ่ะ เปลี่ยนเป็นสีดำ สีขาวแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ หายไปหมดเลย ปึ๊บ อ่ะ มาแล้ว กรอบของเรามาแล้ว อ่า ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ มันบางไปไหมอ่ะ มันบางไปไหม มันรู้สึกบางไป หรือรู้สึกว่ามันไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนอันก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็หาเลือกอันที่คิดว่าสวย อืม อันนี้ก็ได้ ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ อันนั้นรูปอะไรก็ไม่รู้ อืม แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมาก็ไปเอา อ่า ตัวอักษรก่อนนะคะ ตัวอักษรไปที่ตัว T ค่ะ ตัว T นี่ ตัวอักษรข้อความ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็เลือกเพิ่มหัวข้อนะคะ เพิ่มหัวข้อ ปึ๊บ เลือก เลือกมาไว้อันล่างนะ เลือกมาไว้อันล่างนี้ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์ไปเลย กิจกรรม ระบายสี อ่ะ enter ลงมา วันแม่แห่งชาติ อืม แบบนี้ ปึ๊บ หรือจะแบบว่ายาวๆก็ได้นะคะ นี่ ยาวๆไปแบบนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์นะคะ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนแบบตัวอักษร ให้เราไปจิ้มข้างบนนะคะ อ่ะ จิ้มที่ตัวอักษรก่อน จิ้มที่กรอบตัวอักษรก่อนนะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้นะคะ ด้านบน ด้านบนนี้ อ่ะ เราก็เลือกแบบตัวอักษรออกมา ที่เราชอบ น่ารักน่ารักนะคะ อ่ะ ขยายใหญ่ อ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าแบบกรอบเนี่ยมัน มันสามารถแบบเลื่อนได้ใช่ไหม เนี่ย เราสามารถไปล็อกมันได้นะคะ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันขยับ อืม นี่ เราทำอันนี้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการง่ายที่สุดในโลกก็คือ จิ้มแบบอักษรอันเดิมค่ะ แล้วก็กดปุ่มบวกนะคะ บวกตรงเนี้ยนะคะ คือการคัดลอก คัดลอกอันเดิมมาแบบนี้ จะได้ฟอนต์เดิมนะคะ แล้วก็แบบจะได้แบบขนาดเท่าเดิมด้วย แล้วก็มาเปลี่ยนค่ะ เป็น อ่า สิบสอง สิงหา เปลี่ยนเป็นข้อความที่เราต้องการ สิบสอง สิงหาคม วันแม่ แห่งชาติ อ่า แบบนี้ อ่ะ และทีนี้เราจะมาแบบว่าปรับตัวอักษรกันนะคะ ให้ทุกคนไปที่ เอฟเฟกต์ นี่ เอฟเฟกต์ ด้านบน ปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะ อ่ะ เราเลือกแบบว่ากรวงนะคะ แบบกรวงเพื่อให้นักเรียนเนี่ยระบายสีได้ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็อาจจะแบบว่าอยากจะทำให้มันเป็นโค้งๆ เราก็เลือกเส้นโค้งแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปรับขนาดเอาว่าอยากจะได้แบบไหน อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ต่อมาวิธีทางลัดให้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ แบบนี้ จิ้มไปที่ตัวอักษร แล้วกดปุ่มคัดลอกบวกนะคะ อ่ะ ข้างล่างนะคะ เราก็จะพิมพ์ว่า อ่ะ หนูรักแม่ อะไรประมาณนี้ อ่า แบบนี้นะคะ อ่ะ ตัวใหญ่ๆหน่อย อืม ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมา ให้เราทำ เอ่อ จะเป็นตัวแบบว่า เป็นลิขสิทธิ์ของเรานะคะ เป็นตัวลิขสิทธิ์ของเรา อ่ะ เอาฟอนต์เดิมก็ได้นะคะ แล้วก็กด เนี่ยค่ะ คัดลอกข้างๆถังขยะ ปึ๊บ อ่ะ ใส่ชื่อเราไป ใส่ชื่อเพจที่เราสร้างอ่ะ เพจที่เราจะแจกสื่อนะคะ อืม อ่ะ คุณแอมก็จะใส่แบบว่าใส่ชื่อเพจของตัวเองนะคะ อ่า แบบนี้ แล้วก็ย่อนะคะ ย่อ ย่อ ปึ๊บ เอาไว้ข้างล่างสุด เอาไว้ข้างล่างสุด อุ้ย อ่า อาจจะแบบว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ ไม่เอาแบบว่าระบายสี อ่ะ เป็นแบบนี้ก็ได้ น่ารักดี อืม ต่อไปเราจะมาหารูปนะคะ มาหารูปให้นักเรียนเนี่ยใส่ในนี้นะคะ อ่ะ ให้ทุกคนไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า แม่และเด็ก แม่และเด็ก หรือว่าพิมพ์ว่าแม่เฉยๆก็ได้นะคะ แม่ลูกอย่างเงี้ยก็ได้ แม่และทารก มีหลายคำ อ่ะ ลองพิมพ์คำว่าแม่และเด็ก ปึ๊บ อ่า รูปมาเต็มเลยนะคะ ทีนี้ ทีนี้นะคะ ให้เราเลือกที่คำว่ากราฟิก นี่ตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ย และแนะนำนะคะ ให้เลือกเป็นรูปแบบว่าเป็น เป็นแบบขอบขอบแบบเนี้ย เป็นขอบขอบแบบเนี้ยนะคะ อ่า เพราะว่าเราจะเอามาแบบว่าให้ระบายสีเนาะ อ่า แบบนี้นะคะ หรือใครอยากจะแบบว่าเว้นช่องว่าง ทำช่องให้เด็กๆเนี่ยเขียนชื่อด้วยก็ได้นะคะ อ่า แบบนี้ อันต่อมานะคะ วิธีการ วิธีการต่อมาคือ Copy ค่ะ Copy กรอบอันเก่าแล้วเปลี่ยนรูปใหม่ อ่ะ Copy กรอบนี้นะคะ กด กดบวกนะคะ กดบวก เป็นการทำซ้ำ แล้วเอารูปเก่าเนี่ยทิ้ง กดที่รูปเก่า แล้วกดที่ถังขยะค่ะ ตึ๊บ แบบนี้นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นหารูปใหม่มาใส่ค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ อืม น่ารักดี อ่า แบบนี้ อ่ะ โอเค อันต่อมานะคะ เหมือนกัน กดบวก ลบรูปเก่าทิ้ง อืม หารูปใหม่มาใส่ หารูปใหม่มาใส่ ที่แบบว่ามีลักษณะเป็นแบบ เป็นโครง โครงโครงแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะเอาไปแบบว่าระบายสีเนาะ นี่ตัวนี้ก็น่ารัก อืม เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ Copy ลบรูป รูปเก่าทิ้ง แล้วก็เอารูปเนี่ยมาใส่ แบบเนี้ย ระบายสี ง่ายไหม ง่ายไหม ง่ายที่สุดในโลกเลยทุกคน ปึ๊บ อืม ลบทิ้ง เดี๋ยวแจกไฟล์ด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวแจกไฟล์นี้ด้วยนะ อืม ปึ๊บ รูปนี้ อ่า แบบนี้ อุ๊ย กดผิด ก็ย้อนกลับได้นะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ทำการบวกเพิ่มค่ะ บวกเพิ่ม อ่า ลบรูปเก่าทิ้ง เราทำกรอบไว้แล้วอะ ทีนี้ก็เพิ่มรูปใหม่เข้าไปแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้ว บวกเพิ่ม ลบรูปเก่า ใส่รูปใหม่ อืม เนี่ย แบบนี้ อ่า แค่นี้เองนะคะทุกคน บวกเพิ่ม ลบรูปเก่า หารูปใหม่มาใส่นะคะ หารูปใหม่มาใส่ อ่ะ อย่างเช่น อ่ะ รูปนี้ก็ได้ อ่า เนี่ย ง่ายไหม ง่ายไหมทุกคน แค่นี้ก็มีรูปแบบว่าระบายสีแบบเพียบแล้วนะคะ เนี่ย เพียบเลยนะคะ เพียบเลย อ่ะ เรามาใส่ในอันนี้ อันกรอบอันเก่าของครูแต้มบ้างนะคะ เพราะว่าเราจะแจกด้วย เดี๋ยวเราจะแจก เดี๋ยวเราจะแจกให้ทุกคนเนี่ยเอาไปใช้นะ ก็อย่าลืมให้เครดิตด้วยนะคะ อ่ะ แบบเนี้ย ปึ๊บ อ่า รูปน่ารักมาก อ่ะ ปึ๊บ ลบอันเก่า ปึ๊บ อืม เพิ่ม แล้วก็ลบรูปเก่าทิ้ง แล้วก็เอารูปใหม่มาใส่นะคะ หาก่อนนะ หาก่อนนะ บางรูปเนี่ยมันสามารถแบบเอาสีออกได้นะคะทุกคน บางรูปก็เอาออกไม่ได้ อันนี้ซ้ำไหม เอาซ้ำ ลบทิ้ง อ่ะ แล้วก็หารูปใหม่ไปใส่ ได้เยอะมากทุกคน มันจะช้าตรงแบบว่าตอนเราหารูปนี่แหละ อ่ะ รูปนี้ล่ะ ตกแต่ง อ่ะ รูปนี้เอา เอาสีออกไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่เอานะคะ ไปหารูปอื่น เอารูปที่มันแบบว่าไม่มีสีนะคะ เพราะว่าเราจะทำแบบว่าให้เด็กๆเนี่ยระบายสีกัน อืม รูปนี้ก็ได้ อ่า ประมาณนี้นะคะ รูปนี้ก็สวยนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้กี่ใบงานเนี่ย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สิบห้า ใบงานนะคะ ได้ สิบห้า ใบงานเลย เดี๋ยวไฟล์นี้นะคะ แจกด้วยนะคะ อยู่ในกลุ่มแจกสื่อของครูแต้มนะคะ ก็เดี๋ยวคอมเมนต์ เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะคะว่ากลุ่มไหน ทุกคนสามารถไปดูในกลุ่มได้เลยนะคะ แล้วก็มีแจกบางส่วนที่หน้าเพจด้วยนะคะ บางส่วนที่หน้าเพจด้วยนะ อ่ะ โอเค นี่ก็ จบไปแล้วนะคะ สอนทำ สอนทำใบงานนะคะ แบบนี้ ใบกิจกรรมระบายสีแบบนี้ง่ายๆนะคะ โดยใช้สื่อที่แบบฟรีๆที่อยู่ในมือของเรา ใครที่มาทีหลังนะคะ ก็ เดี๋ยวมาย้อนดู เดี๋ยวมาย้อนดูทีหลังได้นะคะ เราทำแบบจบไปแล้วนะคะ จบไปแล้วเรื่องของการทำสื่อนะ การทำสื่อกิจกรรมระบายสีวันแม่แห่งชาติ คืออันนี้คือวันสำคัญนะ วันสำคัญเนี่ยเราสามารถทำสื่อได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาพป้ายไวนิลนะคะ ที่ต้องใช้ในวันสำคัญ สิ่งที่เราจะต้องใช้ มีป้ายไวนิลใช่ไหม มีภาพแบบการระบายสี หรือใบ กิจกรรมเข้าฐาน หรืออาจจะเป็นบอร์ดนะคะ ที่เราจะต้องจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน เนี่ยก็คือสามารถทำแจกหรือว่าทำแบบส่งงานขายได้นะคะ เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปก็จะมีการสอนเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเรียนการทำสื่อ ไม่ว่าจะเป็นทำภาพทำคลิปวิดีโอกับครูแต้มนะคะ ก็สามารถติดต่อหลังไมค์ได้นะคะ สามารถติดต่อทักเข้ามาในเพจได้เลยนะ ซึ่งประมาณสิ้นเดือนนะคะครูแต้มจะเปิดคอร์สสอนสร้างสื่อนะคะ ด้วย ไอแพด เครื่องเดียว อ่ะ จะสอนทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ให้คุณเนี่ย มีแผนให้คุณด้วยว่าคุณจะทำอะไรยังไง จะเริ่มทำยังไง จะวันไหนจะทำอะไร ซึ่งใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ แอด krutamtv ได้เลยนะคะ แอด krutamtv แอท ไซน์ เค อาร์ ยู ที เอ เอ็ม ที วี นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ อ่ะ สำหรับใครที่อยากเรียนหรือว่าอยากจะเจอตัวเป็นๆ อยากเจอตัว private สอนแบบจับมือทำเลยนะคะ หนึ่งวันนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาสอบถามได้เลยนะ ก็ในวันจันทร์นะคะ เราจะเจอกัน อันนี้เป็น อ่า เรื่องของการทำสื่อที่ดีมากๆอีกอันหนึ่ง คือการใช้สื่อ PowerPoint ซึ่ง PowerPoint เนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ ใช้ PowerPoint เนี่ยทำสื่อการสอนเป็นร่วมกับตัว ClassPoint นะคะ เดี๋ยว อี พี นี้น่าจะมีหลาย อี พี เหมือนกันนะ เรื่องของการใช้ ClassPoint ก็ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันจันทร์เรามาคุยกันอีกทีนึงนะคะ มาสอนอีกทีนึงเรื่องของการใช้ ClassPoint ร่วมกับ PowerPoint ทำสื่อการสอนเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่สนใจเรื่องของการสอนทำสื่อต่างๆ การทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอด krutamtv แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า